สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงวันอาทิตย์ที่เก้าพฤศจิกายนคศสองพันยี่สิบห้า จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับตามไปเลยครับ ไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนฤเดชเพชรเกียรติเพชรหรือผักบุ้งต่อคงอินหรือสิทธิ์ซอแดงนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็วันนี้เจอกับทางด้านมวยฝีมือดีวังไพรรถสวยจ่าเจตสายผิวหรือปอปราการนะครับก็เป็นมวยมาแทนเพชรตะวันนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวย จ่าเจตนะครับ จ่าเจตสายผิวนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน นฤเดชเพชรเกียรติเพชรนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้าน วังไพรรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสองปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านวังไพรรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเป็นมวย อาวุธหลากหลายนะครับเข้าไวออกไวรวดเร็วนะครับตั้งขวางหน้าแทงครับแต่ถ้าว่าเสียเปรียบรูปร่างครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านวังไพรรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านแกร่งโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับเมื่อที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านวังไผ่รถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านนฤเดชเพชรเกียรติเพชรกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านนฤเดชเพชรเกียรติเพชรนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับบู๊ดุดันเข้าในดีขวางหน้าดันแทงครับแล้วก็เป็นมวยที่ขยันเดินขยันทำขยันออกอาวุธวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านนฤเดชเพชรเกียรติเพชรนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับ ก็ไป ชนะน็อกแสงเพชร วอเลียมสวรรค์ในยกที่หนึ่งนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านนฤเดชเพชรเกียรติเพชรนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมมองว่านฤเดชเพชรเกียรติเพชรนะครับ สิ่งแวดล้อมดีหน้าเสือดีแล้วก็ฝีมือมวยดีเข่าในเดียวแน่นดีแล้วก็เป็นมวยที่ขยันเดินขยันออกอาวุธเข้าตากรรมการนะครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านนฤเดชเพชรเกียรติเพชรนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปอีกห้าดาวไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านไก่ทองพียูผ้าใบหรือโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับปีนี้อายุ ยี่สิบ ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ หกสิบสอง กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว ห้าสิบ กว่าไฟนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเด็กดอย ที เอ็น มวยไทยยิมหรือสิทธิ์เจดานะครับเป็นมวยมาแทนเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับก็เป็นนักชกจากเมียนมานะครับหรือพม่านะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวย ที เอ็น มวยไทยนะครับอยู่กับ น้องนุ่มนิ่มและก็พี่นกน้อย ที เอ็น มวยไทยนะครับปีนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีน้ำหนักปล่อยๆที่ หกสิบ กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว หกสิบ ไฟนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านไก่ทอง พี ยู ผ้าใบชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเด็กดอย ที เอ็น มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเด็กดอย ที เอ็น มวยไทยนะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับเปิดเกมเตะขาเจาะยางอาวุธหนักอาวุธแรงครับแล้วก็มีศอกมีหมัดอันตรายนะครับใจสู้ใจเกินร้อยครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดแต่ถ้าว่าวันนี้มาเข้าเวรแทนจะสมบูรณ์หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเด็กดอย ที เอ็น มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนให้กับทางด้านทหารเอกนายกเอท่าศาลาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านเด็กดอย ที เอ็น มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านไก่ทอง พี ยู ผ้าใบกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านไก่ทอง พี ยู ผ้าใบนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องบูดุดันหมัดศอกแรงนะครับเคยชนะมาวันนี้เจอกันใหม่จะย้ำแค้นหรือจะให้สางแค้นก็ต้องติดตามนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านไก่ทอง พี ยู ผ้าใบนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปพลิกชนะคะแนน นิติกรสวนน้ำทานคีรีเมื่อวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านไก่ทอง พี ยู ผ้าใบนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมยังชอบมวยในรายการนะครับผมชอบไปที่ทางด้านไก่ทอง พี ยู ผ้าใบนะครับวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านไก่ทอง พี ยู ผ้าใบ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างด้านพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power หรือสิทธิ์เจการหรือไฟป่าเพชร อนุวัฒน์นะครับหรือไก่ป่าจอพัทลียานะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์แต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยบางเทามวยไทยที่จังหวัดภูเก็ตนะครับปีนี้อายุสิบเก้าปีน้ำหนักไปปล่อยที่หกสิบเอ็ดกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟนะครับวันนี้เจอกับทางด้านไข่มุกขาวเบสชะอวดหรือวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ หรือเพชรสี่หมื่นนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมที่อำเภอทุ่งสงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นโดยมีวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับดูแลแกนฟิตซ้อมเป็นอย่างดีแล้วก็มีเบสชะอวดนะครับให้การสนับสนุนและดูแล อย่างเต็มที่นะครับปีนี้อายุสิบเก้าปีน้ำหนักไปปล่อยที่หกสิบสองกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วหกสิบไฟนะครับวันนี้ เจอกับทางด้าน มวยฝีมือดีอาวุธหนักแรงชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านไข่มุกขาวเบสชะอวดชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปดลดไปจุดแปดนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านไข่มุกขาวเพชรเบสชะอวดนะครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเข่าในอาชีพก็ว่าได้นะครับสาดแข้งนำแล้วก็ขวาคอล็อกตีหักแทงแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านไข่มุกขาวเบสชะอวดนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านไข่มุกขาวนะครับก็ไปชนะน็อกเพชรทองกอการลวกนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านไข่มุกขาวเบสชะอวดนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยฝีมือเป็นมวยซ้ายนะครับครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกกล้าแลกกล้าสวนมีฮึดมีโต้ตลอดแต่ถ้าว่าวันนี้เสียเปรียบรูปร่างครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนให้กับทางด้าน รุ่งเรืองเล็ก ที เอ็น มวยไทยนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองร้อยหกสิบแปด ที่วันลุมพินีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power นะครับ ส่วน มวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมวยตัวใหญ่มวยเข่าในดีเข่าในขวางหน้าดันแทงแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวนะครับผมออกไปที่ทางด้าน ไข่มุกขาวเบสชะอวดนะครับสิ่งแวดล้อมดีหน้าเสือดีวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านไข่มุกขาวเบสชะอวด จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปห้าดาวไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างน่านปีใหม่เอราวัณหรือสิทธิ์ลุ่งกัลยานะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยเอราวัณนะครับที่จังหวัดยะลาโดยมีร้อยตำรวจเอกกิติศักดิ์มูดอหรือนายกกิติศักดิ์มูดอนะครับให้การสนับสนุนดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีปีนี้อายุ ยี่สิบหก ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ หกสิบสอง กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟต์วันนี้เจอกับทางด้านมวยอาวุธหนักอาวุธแรงดอกไม้ป่าท็อปแฟรี่ยิมหรือสันติอุบลหรือเพชรพัชระหรือไอสยารีสอร์ทนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีซ้อมในค่ายมวยสันติอุบลนะครับโดยมีสันติโพงามดูแลการฟิตซ้อมและก็ให้การสนับสนุนนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟต์วันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านปีใหม่เอราวัณชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านดอกไม้ป่าท็อปแฟรี่ยิมก็ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านดอกไม้ป่าท็อปแฟรี่ยิมนะครับเป็นมวยหมัดนะครับครบเครื่องดักเตะดักต่อยดักแทงขวางหน้าดันแทงบู๊ดุดันหมัดศอกแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านดอกไม้ป่าท็อปแฟรี่ยิมนะครับฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปสะดุดมานะครับก็ แพ้คะแนนให้กับทางด้านคมเพชรสิทธิ์สารวัตรเสือนะครับเมื่อที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านดอกไม้ป่าท็อปแฟรี่ยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน ปีใหม่เอราวัณกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านปีใหม่เอราวัณนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงฉลาดหลักเหลี่ยมดีเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านปีใหม่เอราวัณนะครับฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านปีใหม่เอราวัณนะครับก็ไปแพ้คะแนนให้ทางด้านเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ นะครับวอเตอร์อุบลนะครับเมื่อที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองร้อยหกสิบแปด ที่ทูปะเตมีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านปีใหม่เอราวัณนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านปีใหม่เอราวัณนะครับผมมองว่าอาวุธหลากหลายนอกได้ในมีผิวเก่าเก๋าเกมวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านปีใหม่เอราวัณ จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ